และแล้วเช้านี้ พวกเราก็ตัดสินใจว่าจะไปอาลีชานกัน เห็นไหมว่าตอนขามาเรามาจากไหนนะ เนี่ยเรามาจากเรนโบว์วิลเลจตรงเนี้ย แล้วก็วิ่งดุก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 ตามเส้นทางไต่เขาขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นแบบทางด่วนยกระดับเนาะ เข้าเมืองผู่ลี่ตรงนี้ จากนั้นเราก็ดุกดุกดุกมาที่นี่ นอนที่ Timing House แล้วก็จากเมื่อคืนนี้เนี่ยที่เราขับรถวนรอบ Sun Moon Lake เพื่อมากินข้าวที่อิทาเทาช้อปปิ้งตรงนี้ ทำให้เช้านี้ตื่นมาตอนเจ็ดโมงนิดๆ เพราะมันเหนื่อยมากเลยเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้นอนเกือบยี่สิบชั่วโมงแล้วก็ขับรถสองร้อยเกือบสามร้อยกิโล แถมต้องมาเผชิญเหตุที่อิทาเทาอีก พระอาทิตย์ขึ้นก็อย่าไปคิดว่าจะดูเลยนอนก่อน แต่ว่ามาแล้วอ่ะ เราจะไปต่อกันที่อาลีชาน เราบอกตัวเองไว้ว่าอย่างนี้ ฉะนั้นตื่นมายังพอมีแรงอยู่บ้าง พวกเราก็เลยตัดสินใจว่าจะไปอาลีชาน แต่ว่าเส้นทางอ่ะมันมีสองเส้นเนาะ มีเส้นทางซ้ายมือ แล้วก็เส้นทางขวามือ เห็นปะอืม ตอนนี้ทำการบ้านมาตอนอยู่ประเทศไทยอ่ะ เส้นทางซ้ายมือมันไกลกว่า แต่ว่ามันเป็นทางยกระดับ ส่วนเส้นทางขวามือเนี่ยเหมือนแบบ พวกถนนนอกเมืองอ่ะ ความจริงก็คิดว่าแบบเออก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไหวไหม แต่จากเมื่อวานเนี่ยวิ่งรอบอิทาเทา เราก็รู้สึกว่าเริ่มคุ้นมือกับรถมากขึ้นเนาะ แล้วก็ประเมินศักยภาพของรถเกียร์ออโต้ เพราะเราไม่ไม่มั่นใจในการขับรถเกียร์ออโต้ เพราะว่าเราขับแต่เกียร์แมนนวลนะ เราไม่รู้ว่ามันว่าคันที่เราเช่ามาเนี่ยมันจะไต่เขาได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็โอเควันนี้คิดว่ามันน่าจะไหวแล้ววะ เราก็เลยตัดสินใจขาไปเรามาเส้นนี้ หมุนกันนะ แฟบ เรามาเส้นทางซ้ายมือ เมื่อวานนี้เนี่ยเราไปอันไหนนะ อ๋อ นี่ไง เราวิ่งรอบรอบอีทาเทา เอ้ยไม่ใช่เราวิ่งรอบ SunMoonLake ใช่ไหม แล้วมาเจอโค้งหักศอกที่จะเลี้ยวไปที่อีทาเทา แต่ว่า อ๋อ ไหนละ อ๋อ ทางนี้ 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 ใช่ใช่ เรา เราอะถามคนที่เขาเป็นผู้ดูแลที่พักของเรา เขาบอกว่าวิ่งไปเนี่ยรอบ SunMoonLake ตามไป เราก็เลยเออ ตามไป แล้วก็มันมีสองเส้นใช่ไหม เราปักพิกัดที่จะไปเส้นนี้ คราวที่แล้วเมื่อวานนี้เรามาถึงแค่ตรงไหนนะ โค้งหักศอก สักที่แถวๆนี้ แต่ว่า รอบนี้เราขับเลยไปอีก เราขับ อ๋อ นี่ไง โค้งหักศอกตรงนี้เนี่ย เนี่ย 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 ตรงเนี้ย ตรงนี้ เออ แต่รอบนี้เราขับเลยไปเรื่อยๆ ถนนดีอยู่นะในช่วงแรกอ่ะ ก็สี่เลนแหละ แบ่งซ้ายขวา ลอดอุโมงค์ไป มันก็จะมีอุโมงค์อยู่แถวๆนี้จะไม่ได้แล้ว ก็สวยดี ช่วงแรกที่มันขับ ถนนมันก็ดีแหละ จากสี่เลนก็ลดเหลือสองเลน แต่ว่ามันก็ยังเป็นถนนที่ ที่ดีอยู่ แล้วก็ความชันก็ไม่ได้มาก อ๋อ แต่ช่วงจากเนี้ย ช่วงจากเนี้ย SunMoonLake มาจนถึงตรงเนี้ย มันเป็นเขานะ แต่เป็นเขาที่ถนนสองเลนขับได้สบายๆอยู่ เออ แต่ยังไงอ่ะ ขึ้นชื่อว่าเขาอ่ะ ถึงแม้จะดูในวิดีโอนะ ว่ามันดูเหมือนจะขับง่าย แต่ก็อยากให้บวก ดมก่อน <laughs> ดมยาดมแค่คิดก็จะอ้วกแล้ว อยากให้บวกแรงดึงดูดของโลกไปด้วยนะ แรง G อ่ะ <laughs> ใครที่ขับให้บวกแรง G เข้าไปด้วยนะ เออ นี่ พอมาถึงเนี้ยมันก็จะเป็นพวกแบบทางยกระดับแหละ ขับไม่ ไม่ยากเท่าไหร่ แต่แรง G มีกระทำกับพวกเราอยู่ตลอดเส้นทาง ขับไปเรื่อยๆ ผ่านชุมชน ผ่านหมู่บ้านก็ชอบแหละ ถือว่ามันเป็นการแบบได้เรียนรู้ได้ศึกษาแบบวิถีชีวิต ได้ไปดูอ่ะ ได้ไปดูไปเห็นคนตามเส้นทางที่เราผ่าน พวกนี้ก็จะเป็นแบบทางน้ำเห็นป่ะ เออ ทางยกระดับมันก็จะวิ่งตามไป แต่ก็ไม่ได้ยกระดับเหมือนขา ขาที่ขับมาจากเถาหยวนมา SunMoonLake อะ มันไม่เหมือนกันเนาะ ถนนมันจะแคบกว่า เนี่ยเราก็ขับ ขับไปเรื่อยๆจำในแผนที่ได้ไหม เรากำลังวิ่งผ่านร่องเขานะ แต่เป็นร่องเขาที่ค่อนข้างกว้าง ตอนแรกอะมันก็มีรถสวนมาบ้างแหละ อะไรบ้างแหละ แต่พอมันเริ่มจะขึ้นเขา เขาแบบจริงจัง เขาแบบไม่มีทางยกระดับ นี่ สังเกตไหม ไส้เดือนยึกยืออย่างเงี้ย เออ ถ้าเจออย่างงี้คือกำลังไต่ระดับความสูงขึ้น ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ เออ แรกๆมันก็มีรถสวนกับเราบ้าง เพราะมันมีหมู่บงหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็ใช้เส้นทางกัน มีแบบเรียกโบกให้เราหยุดด้วยนะ แล้วเขาก็ถามถามแล้วก็บอกให้เราไปอีกทาง แต่ว่า จี พี เอส มันไม่ได้ให้เราไปทางนั้นไง เหมือนเขาจะมีเลือกตั้งกันเหรอ หรือเขาจะมีอะไรสักอย่าง เหมือนเขาจะมีงานเทศกาลอะไรในหมู่บ้าน แล้วเขาปิดทาง แล้วเขาก็แบบบอกให้เราเลี้ยวเข้าหมู่บ้านเขา แต่ว่าเราทำหน้าเอออาใส่เขา เขาก็เลยแบบเออไปซะไปซะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไป
ฉันนึกว่าแบบเออเขาให้ไปมีแบบสะพานอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แล้วเขาจะให้เราเลี้ยวทำไมวะ
ระหว่างเส้นทางมันก็มีแบบ เออ มีแบบภูเขาหลายๆยอดที่ที่คนในท้องถิ่นเขาไปเที่ยวกันนะ อืม แต่ว่าเราไปอาลีชานก็ได้ เนี่ยเราก็เลี้ยวกลับมาเนี่ย พอมันเริ่มขึ้นเขาพวกนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องขับให้ระมัดระวัง เห็นยอดเขาเปล่า เออ เขาอะ เขาก็คือเขา ใครไม่เคยขับไปลองขับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงรายดู คำว่าเขาก็คือเขาคืออะไรแบบ ก็คืออะไรแบบนั้น เนาะ แรกๆเราก็มีเพื่อนขับอะ หลังๆอะพอเริ่มเข้าเส้นเนี่ย <laughs> ที่มันเป็นไต่ยอดเขาเห็นปะ เพื่อนเริ่มไม่มีแล้ว ไม่มีใครมากับเรา เราก็เลย เริ่มโดดเดี่ยวเดียวดาย เหมือนขับรถวนรอบอีทาเทาเมื่อวาน แล้วมันก็จะมีสภาพอาการว่าขับอย่างโดดเดี่ยวอย่างเงี้ย อยู่ตลอดทริป <laughs> เพราะเส้นทางที่เราไปมัน <laughs> ก็ช่างสรรหาจะไปอะนะ เออ แต่เราชอบนะ มันรู้สึกสงบ มันรู้สึกนิ่ง มันรู้สึกได้อยู่กับตัวเอง ยังอยู่ในเขต Chinese Country เห็นปะ อันนี้เขียนว่า อาลีชานกงลู่ เออ เส้นทางไปอาลีชาน อ่านออกแค่นี้แหละ ชินจง อะไรสักอย่าง ไม่รู้ กงลู่ อะไรสักอย่าง <laughs> โอเค แล้วก็ขับไป ไอ้คน มัน แต่ว่ามัน มันสวยนะ มัน มันเห็นดอกไม้อยู่ตลอดสองข้างทางเลยอะ บวกกับความสงบของมันอะ เออ จะเห็นได้ว่า อืม วิดีโอที่ถ่ายมา มันจะมีแต่ภาพถนนดีๆใช่ไหม สองเลนใช่ไหม เออ ไอช่วงถนนคดเคี้ยวเงี้ย มันไม่มีรูปภาพหรอก เพราะว่า ไอ้คนถ่ายอ่ะ มันเมามาตั้งแต่อีทาเทาเมื่อวานแหละ <laughs> วันนี้มันก็มาเมาที่อาลีชานอีก น่าสงสารอ่ะ มันก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้นะ น้องเรา ยิ่งยิ่งใกล้ถึงยอดเขาอาลีชานอย่างเงี้ย ยิ่งช่วงไต่ระดับขึ้นขึ้นข้างบนเนี่ย ยอดเขาเนี่ย อันนี้กำลังจะถึงอาลีชานแล้วอ่ะ เดี๋ยวหดก่อน เนี่ย ขับมาอย่างเงี้ย ประมาณชั่วโมงครึ่งได้อ่ะ เนี่ย พอมาถึงเนี่ย พอเริ่มไต่ๆมาช่วงเนี้ย โอ้ยมันมี มันมีนี่ด้วยนะ มันเป็นแบบล้อริมหน้าผา แล้วก็ความชันมันก็สูง สูง สูงชันมากเลย แล้วมันก็เส้นทางที่มามันไม่ มันเขาไม่นิยมมากัน ไม่ใช่เส้นทางที่นักท่องเที่ยว รถขนนักท่องเที่ยวมา เออ มันเส้นทางที่แบบคนท้องถิ่นเขาไปกันอะไรเงี้ย <laughs> เออ แต่ว่ามันสวย มันแบบพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเนาะ มันก็เห็นแสงแบบพระอาทิตย์สาดส่อง แล้วมันก็มีลิงมาอาบแดด ลิงที่แบบตัวขนปุกปุย ที่ไม่ใช่ลิงลพบุรีบ้านเราอะไรเงี้ย มันขนมันจะฟูๆ นั่ง มันนั่ง มัน มันอยาก อยากให้เห็นมากเลย มันนั่งแบบกองกองจับกลุ่มรวม รวมกันดุกๆเนี่ย ตอนแรกนึกว่าก้อนหิน ไอ้เราก็ขับไม่ได้คิดอะไร สักพักมันขยับ เอ้า ลิง <laughs> ลิงเต็มเลย น่ารัก น่ารัก ถึงขั้นต้องปลุกคนหลับขึ้นมาดู เนี่ย พอเราไต่ขึ้นมา ช่วงนี้จะแบบ ช่วงนี้จะขับ ขับ ขับเหนื่อยอยู่เนี่ย ขับเหนื่อยอยู่ ต้องแบบ มี มีอยู่ช่วงนึงอะ ผาหินเลย ถ้าล่วงก็ล่วงอะ ถ้ามีหินล่วงใส่ก็ล่วงใส่เหมือนกันอะ <laughs> แต่สุดท้ายเราก็มาถึงนี่ เราออกมาจากตรงแยกนี้ มาจอดรถปุ๊บตรงเนี้ย คุณลุงเขาก็โบกโบกแล้ว ทิ้งทิ้ง กัดกัดอะไรก็ไม่รู้ คือข้างในอะ ข้างในอาลีชานอะ อันนี้เป็นประตูทางเข้ามันใช่ไหม เออ มันมีที่จอด ข้างในอะ มันมีที่จอดรถ เนี่ย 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 ที่จอดฮอ มีที่จอดรถ แต่เราคาดเดาว่ามันน่าจะเต็มหรืออะไรสักอย่างเขาเลยไม่ให้เราเข้าเว้ย เราก็เลยมาจอด ต้องมาจอดแถวนี้นี่ ตรงนี้ เธอ เราอยู่ไหน <laughs> เราอยู่ปากทางเข้าอาลีชานนะคะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเขาบอกว่า ไม่ให้เข้า ให้มาจอดตรงนี้ ไม่ให้เราเข้า แล้วก็ชี้คัดคัดอะไรสักอย่าง กัดกัดอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน ก็เออจอดแล้วเดี๋ยวเดินเดินไปก็ได้มีคนจอดเป็นเพื่อนอยู่ อ่ะ รถทัวร์เอ่ย อะไรเอ่ย <laughs> สัมภาษณ์เส้นทางที่มาค่ะ
โค้งและแยกนะ
<laughs> สวยนะ ดอกไม้เต็มเลยอ่ะ แบบดอกไม้สีชมพูอ่ะ สวยสวย แต่ไม่ได้ดูเพราะขับ <laughs> ไปกันยัง ไหวไหม
เออ